อ่ากราบสวัสดี พี่พี่น้อง F C ทุกท่านนะครับผม วันนี้นิยมบ้านทุ่งสิบมา กินนี่ครับ ต้มขมๆครับผม สุดยอดเลยครับต้มเนื้อเครื่องในครับผม สุดยอดเลยพี่น้องมากินกันครับผม มีเจียว เจียวพริกป่นครับผมมากินพี่น้อง บอกบ่ต้องบอกหลายครับผม ก่อนสิ กินเขาจวดจะแก้กันเด้อพี่น้องแก้จะแก้ข้าวครับจักหน่อยนึง พี่น้อง F C ท่านใดเข้ามารับชมรับติดตามก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกด Subscribe เด้อครับพี่น้องครับ คือเก่าครับพี่น้อง อยู่บ้านทุ่งบ้านนาคือเก่าครับมื้อนี้ นำเสนอข้าวสวยครับแต่ว่ามื้ออื่นผมพรุ่งนี้นะผมจะ ก้อยก้อยกุ้งต้องข้าวเหนียวครับพี่น้อง หมูทอดกระเทียมครับ มันใหญ่มานะครับนี่ครับ อืม นี่ต้มขมๆแท้ครับผมสั่งมาเพราะว่า เบอร์ต้มเองครับมื้อนี้พี่น้อง ซื้อแต่ว่าบอกขมๆเลยเอาขมสุดๆเลย มาครับติดต้อง F C ครับผมครับครับ ฮอนอยู่ อืม ข้าวสวยเด้อครับมือ บกินข้าวเหนียว อืม ฮ้อนครับพี่น้องมื้อนี้ เขาว่าฝนที่ตกแต่ว่ามันบ้านตกครับร้อนร้อนอยู่ทุ่งนา มืด อืม อืม เดี๋ยวไป ผมใส่ขม เดี๋ยว เดี๋ยวมีผมครับ แทบจวดจวดน้อง อืมครับ คือจะตามเรือข้าวโพดครับผม ฮ้อนครับพี่น้องเอ้ย กุ้งทอด ไข่เจียวครับผมผมไปดักมาหรอก พี่น้อง คันแพนชอบเช็ดหน้านายอำเภอพี่น้องเนี่ยเนี่ยเขาเช็ดหน้านายอำเภอ อืม สุดยอด เขาเช็ดหน้านายอำเภอสุดยอดครับพี่น้อง เขาเช็ดหน้านายอำเภอพี่น้อง ขม ผมลำเลย <laughs> ว่าผมมาใจดีเพราะว่าผมซื้อดีไว้นะพี่น้อง ผมซื้อมาครับต้มผมไม่ได้ต้มเองนะ แต่ว่าผมซื้อดีไว้ ใส่ขมลำ อืม สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ มาได้ครับผม พี่น้อง Fc มากินกัน ต้มสุดยอดให้เครื่องเครื่องในเนื้อร้านนี้สุดยอดเลยครับ มือเขาสวย อืมห่อน ครับ ครับนี่ไง อืม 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 สุดยอดพี่น้องแซ่บมากเลย ท่านใดเข้ามารับชมรับติดตามก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับพี่น้องครับผมให้รวยๆ ฝากกด subscribe เด้อช่องน้อยๆนิยมบ้านทุ่งครับผมจอยเด้อพี่น้อง สู้กันไปครับผมสวัสดีครับ